สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรกันเอ่ย
ผมเวียงชัยสิริบริรักษ์นะครับ รับราชการ
ราชการเหรอรับราชการมากี่ปีแล้วตอนนี้เกษียณแล้วนะ
37 ปีแล้ว
7 ปีแล้วนะแล้วส่วนพี่ล่ะ
ผมกำพลพงษ์เอกภพครับ
โอ้ยนามสกุลอลังการเลยอาชีพ
อาชีพเดิมทำเครื่องมือแพทย์นะครับ ปัจจุบันผมทำออนไลน์อยู่ แล้วก็มาศึกษาอาชีพกุญแจทำกุญแจ
เสกปิดประตูนิดนึง แล้วอันนี้คือคิดยังไงมาเรียนทำกุญแจครับ คิดยังไงมาเรียนทำกุญแจ
คิดว่ามันเป็นอาชีพที่น่าสนใจ แล้วก็มันไม่มีวันเกษียณ
อะไร ไม่มีเกษียณนะ <laughs> แล้วคิดนานไหมไปเรียนทำกุญแจเนี่ยคิดนานไหม
ไม่นานนะ ผมเปิด YouTube อะแล้วก็เห็นอาจารย์คมเดช
ไม่นานใช่ไหม
ก็พูดแล้วน่าสนใจดี ผมก็
ดู YouTube กี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วันกี่เดือน
ดูวันนี้แล้วพรุ่งนี้ผมก็ตัดสินใจโทรศัพท์มาหาอาจารย์เลย
อย่างนั้นเลยทำไมใจง่ายอย่างวะ <laughs> จริงเหรอ
จริงฮะ
แล้วพี่เวียงล่ะ
ครับก็ดูอยู่นานอยู่นะครับ
กี่เดือนกี่ปี
ก็ดูมาตก ก่อนเกษียณใน3-4 เดือน
อ๋อก่อนมาเสีย3 เดือน
นะครับ
มาเสีย3 เดือนเหรอ
ก็ เห็นว่าอาชีพนี้ก็ เออเป็นอาชีพที่ ท้าทาย อยากเรียนรู้กับสิ่งที่มัน อะไรฮะ เทคนิคใหม่ๆครับอยู่เพชรบูรณ์อยู่อำเภอวิเชียรบุรี
ปัจจุบันอยู่เพชรบูรณ์ อำเภอ วิเชียรบุรี
นะครับ
แล้วก็นั่งรถมาเรียนนะ
ครับ
ไปกลับบ้างมาพักที่นี่บ้าง
ครับ
อันนี้เราเรียนมากี่วันกี่เดือนแล้วจำได้ไหม
ผมเรียนมา14 วันละ
เรียน14 วัน
อ่า 14
นี่นับเลยเนี่ย
ครับ
นับบ้างหรือเปล่า
14 วัน
ไม่ได้นับแต่ว่าเรียนมาน่าจะเกือบเดือนแล้ว
เวรกรรม จริงเหรอใช่เหรอพี่เรียนก่อนพี่เขามากี่วัน5 วันไม่ใช่เหรอพี่เรียนก่อนเขาแค่5วันเองนะ
ใช่ใช่ ถ้ามา
พี่เรียนก่อนพี่เรียนแค่5วันเองนะ
ก็มันเรียนแล้วมันมีวันหยุดด้วยครับประมาณ
อ๋อไม่นับเอานับที่ว่าเรามาดิ
ก็น่าจะมากกว่าพี่เวียงสัก
พี่นับที่พี่มาใช่ไหม
อ๋อขาดไปวันหนึ่งก็13 วัน
อ๋อ
ถ้าพี่เวียง 13 ผมก็ประมาณสัก18
13 วัน
19 วัน
ของพี่ก็ประมาณเจ๊กหงอซาสี่โงละประมาณ 37วันไม่ใช่
อ่าครับ
<laughs> อ๋อพี่ประมาณ10กว่าวันใช่ไหมก็เกือบ20 วัน
สิบกว่าวัน 10 กว่าวันนะ10 กว่าวัน
รู้สึกว่าทำกุญแจมันยากกว่าที่เราคิดไหม
มันไม่ยากหรอกแต่มันต้องอาศัยทักษะมันเป็นเหมือนเนี่ยเหมือนต้องซ้อมมือบ่อยๆทำบ่อย
แล้วพี่ล่ะ
ก็ งานกุญแจ มันต้องอาศัยความ การสัมผัส ความสอดคล้องระหว่างมือซ้ายกับมือขวา
สัมผัส ก็คือมันสอนให้ใช้ต้องสัมผัสนะ
นะ มันฝึกสมองทั้งซีกซ้ายซีกขวาทำให้เราไม่เป็นคนหลงลืม
ก็คือตอนนี้พี่เรียนใช้ โอ้โหแต่พี่เรียนมาหลายวันพี่เรียนทั้งใช้ทั้ง Titan Signature แล้วก็เรียนใช้
ครับ
Ritchie ด้วย
ใช่
แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบมีความ แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเรื่องของอะไรยังไง เรื่องของแบบความสะดวกหรือการประหยัดหรือยังไง
ถ้า เรียนด้วย Signature นะครับ เรียนตัวเนี้ยมันก็ประหยัด นะชุดหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่แต่สามารถที่ว่า เราจะใช้มือทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยนะครับ สัมผัส กับ ฟันของกุญแจนะฝึกมือฝึกการสัมผัส มันก็เหมือนการฝึกสมอง ฝึกให้เราจินตนาการว่า
สมาธิ จินตนาการ
เรา นะ กำลังสัมผัสอะไรจินตนาการไปนะฝึกสมาธิในตัวนะครับ ส่วนใน
ริชชี่
ลิชี่นะมันก็สะดวกนะมันสะดวกแต่มันก็มีราคา นะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะ ซึ่งถ้าเป็นผมชอบ Signature เพราะว่ามันท้าทาย
ท้าทาย
มันท้าทายครับ
เราไม่รีบใช่ไหมเราไม่เร่งเราก็ทำ
เราไม่ได้รีบนะ
เราเอาทำความเข้าใจนะ ผมว่าการใช้ Titan Signature คือการบริหารต้นทุน ก็คือถ้าเราต้นทุนถูกกว่าเราก็กำไรมากกว่าแต่ถ้าเราเปิดได้เร็วนะ
อือฮึ
แต่ถ้าเราเปิดได้ช้าก็เอามาใช้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะ
อือฮึ
แล้วอันนี้ เก็บ มันจะหนัก
อืม
แล้วอันนี้คือ เรียนทำกุญแจเนี่ยได้ดูแบบดูที่อื่นบ้างไหมว่าที่อื่นก็มีสอนใช่ไหมแต่ว่าเราก็เลือกที่นี่เพราะอะไรฮะ
ผมก็ได้ดูนะดู 3-4 ที่ด้วยกัน
อ๋อสี่ที่เหรอ
นะดูสี่ที่
มีเยอะจังวะ
สี่ที่
สี่ที่เหรอ
ครับ นะผมไม่ขอเอ่ยนะครับ
คงสี่คงสี่ถ้าเกิดนับจริงคงเป็นสี่จริงมันไม่ใช่สี่มันมีเยอะมากนะ
ครับสี่แต่ทีนี้ว่าผมเลือก ที่นี่ก็เพราะว่าอาจารย์เขาเป็นคนที่แบบ เปิดเผยดีแล้วดูแล้วเขามีความคิดที่แปลกๆนะครับมี
อืม
ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเราก็ชอบคิดสร้างสรรค์ด้วยก็คงจะถูกโฉลกถูกชะตากันนะครับ
อ่ะแบ่งให้เพื่อนพูดบ้าง
สำหรับผมนะฮะผมตัดสินใจมาเรียนที่นี่เนี่ยผมดู YouTube เนี่ย แล้วผมมั่นใจใน อาจารย์คมเดชนะผมก็คิดว่าผมตัดสินใจไม่ผิดนะผมก็ลงมือทำเลย
ใช่ใช่
เพราะปกติเนี่ยเวลาถ้าผมตัดสินใจอะไรเนี่ยผมถ้าเจอผมอยากทำผมก็ทำเลยแล้วก็มันก็อยู่ที่ตัวเราอ่ะอยู่ที่ตัวเราด้วย นะครับการในฝึกฝนน่ะอาจารย์ให้ความรู้ให้เทคนิคเนี่ยแต่ว่าไอ้ ความชำนาญเนี่ยเราต้องไปฝึกฝนเอง ผมก็คิดว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ มันเหมาะสำหรับ ทุกคนทุกอายุนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันข้อดีของมันก็คือมันไม่มีวันเกษียณตราบใดที่สายตาของเราเนี่ยหรือมือเรายังดีอยู่เนี่ยเราก็สามารถทำอาชีพนี้ตลอดไปแล้วมันเป็นอาชีพที่มันไม่หนักมากถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนะฮะ
เอาเป็นว่าไม่หนักมาก ก็คือใช้แรงน้อยๆไม่ได้ใช้แรงมากนะ
อ่าใช่
อ่ะโอเค แล้วสรุปแล้วก็คือเราเรียนเพราะว่าใช้งานไม่หนักมากเอาเป็นว่าโอเคพี่ก็ส่วนใหญ่หลายคนชื่อเรื่องเรียนทำกุญแจเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แรงมาก
อ่า
แต่มันก็อาจจะต้อง มันก็ไม่ได้ใช้แรงมากนะที่เราเรียนมานะแรงก็น้อยไหม
มันใช้ทักษะมากกว่า
ไม่ได้สามารถเนี่ยผมก็ไม่ได้ค้อนนี่แทบจะไม่ได้หยิบเลยนะควรใช้แรงมากคือต้องยกใช่ไหมต้องต่ออย่างนี้ใช่ป่ะมีคอนเกินมา แต่ว่าพี่ไม่เคยเป็นช่างกุญแจไม่เคยเป็นช่างมาก่อนใช่ไหมมีความเป็นช่างมาก่อนไหม
ผมจริงๆแล้วผมไม่มีความรู้ทางช่างเลยฮะ
ไม่มีเลยเหรอ
ผมจริงๆแล้วผมเดิมทีเดียวเนี่ยผมทำอาชีพเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็ไปทางเรียนทางเทคนิคส่วนใหญ่ผมจะไปเน้นทางด้านการตลาดมากกว่าการขายการตลาดเนี่ยแต่ว่าอาชีพที่เกี่ยวทางสายช่างเนี่ยผมไม่เคยสัมผัสมาเลยเพราะผมจบทางสายสามัญมา
สายอะไรอะครับมัน
สายสามัญก็คือ
มหกเหรอ
พวกที่เรียนไปแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ไปเข้ามหาลัยหรืออะไรต่างๆแล้วก็เรียนคณะที่มันเกี่ยวกับ อย่างผมจบทางด้านเศรษฐศาสตร์มาเนี่ย มันจะไปเกี่ยวเรื่องทางการเงินการธนาคารอะไรมากกว่า
โอ้โหไปนู่นเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชนบัตรเลยเว้ยโอ้ยไปได้ที
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าทางอาชีพทางช่างเนี่ยผมมองดูแล้ว มันก็
นักวิเคราะห์คุณอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าก็คือไม่ได้เป็นด้านช่างนะแต่พี่เขามีความด้านช่างมานิดนึงใช่ไหม
ครับ
รู้สึกพี่ก็หัวเร็วมากนะนี่เขาหัวเร็วมากนะมีความด้านช่างช่างอะไรมาก่อนนะก่อนอันนี้มีช่างอะไรมาก่อนไหม
ก็ทั้งออกแบบ
ออกแบบ
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
นะครับก็แล้วก็พวกเครื่องยนต์
ขนปูนขนอิฐ <laughs> เราก็เลยรู้นะหัวเร็วนิดนึงเอาเป็นว่าสรุปแล้วงานทำใจอ่ะจินตนาการสำคัญที่สุดใช่ไหม ใช่ไหมจินตนาการสำคัญมากใช้จินตนาการ แล้วถ้าเกิดว่าเราจินตนาการได้เราก็ทำได้เนาะไม่ยากนะอ่ะขอบคุณมากฮะที่แชร์ประสบการณ์กันสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ